ช่วง Creative Plus
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทุกรอยยิ้มและทุกความสุขที่เกิดจากการแบ่งปันที่นำมาฝากกัน ซึ่งในครั้งนี้นอกจากจะนำสิ่งของและอุปกรณ์ต่างๆ ไปบริจาคให้กับน้องๆ ที่ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านปาเกยอแล้ว เรายังได้ร่วมปรับปรุงทาสีอาคารเรียน ทาสีห้องน้ำ และทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ร่วมอีกด้วย แม้นอกจากเด็กๆจะได้รับประทานอาหารแสนอร่อยจากฝีมือพี่ๆแล้ว ยังสนุกสนานไปกับการเล่นเกมอีกด้วยค่ะ เห็นแววตาแห่งความสุขและรอยยิ้มจากใจของเด็กๆแล้ว พี่ๆก็ได้รับความสุขจากรอยยิ้มของเด็กๆกลับมาเช่นกันค่ะ กิจกรรมครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไปไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย กลุ่มแบ่งปัน สิบสอง คณะครูนักเรียน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านปาเกยอ และชาวบ้าน ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ กลุ่มแบ่งปันยังมุ่งดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดเป็นกลุ่มแบ่งปัน สิบสาม โดยผู้สนใจสามารถร่วมสมทบทุน หรือบริจาคสิ่งของที่จำเป็นต่างๆ ตามกำลังศรัทธาอาทิ เครื่องอุปโภคบริโภค ยารักษาโรค และอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์แก่เด็กๆ และเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร และเพื่อสังคมดีๆ ที่มีแต่การแบ่งปันตลอดไป ก็คอยติดตามกิจกรรมเพื่อสังคม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันได้ที่ Facebook slash กลุ่มแบ่งปันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมดีๆที่เรานำมาเสนอกัน ครอบครัวไหนที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะเราจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ คอยติดตามอัปเดตกันได้เสมอค่ะ